เกาะนางดอยโอดอยดอยใครกันเล่า เสียงครวญกระเซา บางเบาลอยมาตามลม
วัดเกาะนางโดยตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเชิญผู้ศรัทธาและพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญประจำปี ทำบุญแม่นางโดยในวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ ตรงกับแรม1ค่ำเดือนอ้ายภาคเช้า พิธีพราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวงแม่นางโดย เทวาอารักษ์ผู้รักษาเกาะนางโดยตะหวังตะวัง และเทพพยดาศักดิ์สิทธิ์อ่านองค์การเจ้าพิธีโดย พราหมณ์โชติทวิสุวรรณพิธีสงฆ์ทำบุญทักษิณานุปาทานแด่อดีตเจ้าอาวาสและแผ่จิตกุศลไปยังเทวดาอารักษ์ผู้รักษาเกาะนางโดย ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ภาคกลางคืน ร่วมบุญสนุกสนานกับรำวงเวียนครกกับวงเมขลา
ระบบรวมให้กันในช่วงแรกพี่น้องเอ้ย
1 ปี 1 ครั้ง แรม1ค่ำเดือนอ้ายตรงกับวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ ร่วมบุญทำบุญแม่นางโดย ณวัดเกาะนางโดยตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช
เที่ยวงานบ้านเราสนุกไม่เบาทั้งหญิงและชาย ผู้คนมากมายวุ่นวายกันภายในงาน บางคนมาดูดนตรี บางที่ก็มาออกร้าน หนุ่มๆมาจีบแม่ค้า มองหน้าแล้วทำตาหวาน ร้านนั้นเขาขายอะไร